จากคลิปที่แล้วที่มีคนจีนเข้ามาโพสต์เรื่องว่าทำไมจีนถึงสะอาดกว่าในอินเดียทั้งๆที่มีความหนาแน่นของประชากรใกล้เคียงกัน ก็เหมือนเป็นการเปิดวอร์เลยคือจะเปิดศึกกับอินเดียเลย แล้วก็มีชาวอินเดียเขามาแสดงความคิดเห็นกันอ่ะกลายเป็นว่าชาวจีนกับชาวอินเดียก็มาคุยกันเรื่องนี้ ก็เป็นดราม่าเลยครับ ไม่รู้ว่าจะรุนแรงได้ถึงขนาดไหน เพราะว่ามีความเห็นเยอะมาก ก่อนหน้านี้ก็ เขามองว่าที่จีนน่ะดูสะอาดกว่าอินเดีย เพราะว่ามีเงินจ้างคนมาทำความสะอาดไง ถ้าเกิดว่าไม่มีคนทำความสะอาดเหมือนเหมือนกันนะ จีนกับอินเดียก็จะสกปรกเท่าๆกันนั่นแหละ เพราะว่านิสัยคล้ายๆกันอ่ะเขาก็มองว่างั้น ทีนี้คนต่อมาบอกว่า แต่วงการรีไซเคิลขยะในจีนตอนนี้ไปไกลมากนะ เงินทุนอะไรเข้าเยอะสุดๆเลย รัฐบาลก็ทุ่ม เอกชนก็ไม่น้อยหน้าตามมาติดๆ โรงงานรีไซเคิลขยะอาหารวันละ สามร้อย ตัน สร้างได้ในราคา ยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ แถมยังมีเงินอุดหนุนจากรัฐบาลอีกตันละ เจ็ดสิบ เหรียญ โอ้โห การผลิตไฟฟ้าจากขยะตอนนี้มันปังมาก ขนาดหลุมกลบฝังขยะเก่าๆเป็นสิบปีก็ยังถูกขุดขึ้นมาผลิตไฟฟ้า เอามาส่งเข้าสายส่ง จีนน่ะพยายามจะเปลี่ยนไปใช้พลังงานหมุนเวียนแบบสุดตัวมันน่าทึ่งมาก อีกคนมาตอบกลับว่าจริงๆแล้วการรีไซเคิลในเมืองส่วนใหญ่ในจีนไม่ได้เงินเดือนนะ หมายถึงไม่ได้เงินเดือน คนเขาก็โอเคนั่นแหละกับการทิ้งขยะลงถัง แต่พวกเขาแยกไม่ออกว่าอะไรคือขยะอะไรคือของที่สามารถใช้รีไซเคิลได้ คนต่อมาบอกว่าก็เพิ่งไปจีนมาหมาดๆนี่แหละก็รู้สึกว่ามันก็สะอาดดีนะ น่าสนใจตรงที่ว่าหลายคนบอกว่าทิ้งก้นบุหรี่ลงพื้นเป็นเรื่องปกติของวัฒนธรรมเขา แม้แต่ในอาคารก็ยังทำเลย แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ไม่ค่อยจะเห็นก้นบุหรี่เกลื่อนถนนสักเท่าไหร่ เพราะว่าอาจจะมีคนทำความสะอาดนั่นแหละ เพราะว่าเห็นโผล่มาอย่างบ่อยเลย คนทำความสะอาดที่ถือที่โกยผงกับไม้กวาด สงสัยว่าคนพวกนี้เขาได้เงินเดือนเท่าไหร่นะ แต่จากที่เห็นแล้วฉันว่าถังขยะในจีนก็ยังน้อยไปหน่อย ถึงจะมีมากกว่าในอินเดีย แต่ถ้าเทียบกับในยุโรปแล้วฉันก็ต้องถึงขั้นเดินหาถังขยะเลย คนต่อมาบอกเรื่องนี้มันน่าสนใจมาก ฉันน่ะอยู่ที่ปักกิ่งพอดีเลยนะ แล้วฉันกับเพื่อนก็คุยกันเรื่องนี้ ฉันไม่แน่ใจว่ามันเป็นโครงการจ้างงานหรือว่าอะไร แต่ในจีนน่ะดูเหมือนจะมีคนทำความสะอาดอยู่ทุกที่เลย ไม่ใช่คนทั่วไปนะ แต่เป็นพนักงานไม่ว่าจะในฐานะรปภ กวาดถนนหรือว่าทำความสะอาดห้องน้ำ ฉันว่าถ้าอินเดียทำแบบเดียวกันนี้ได้ก็คงจะสะอาดขึ้นเยอะ อีกคนมาตอบกลับว่ามันก็เห็นเห็นอยู่แล้วเปล่า ว่าถ้าเมืองไหนในประเทศจีนไม่จ้างคนมาเก็บกวาดที่สาธารณะ มันก็สกปรกอยู่ดีนั่นแหละ เพราะว่าคนจีนไม่ได้เปลี่ยนนิสัย คนต่อมาบอกครั้งหนึ่งที่มุมไบนะ ผมแวะซื้อหมากฝรั่งหรือว่าลูกอมอะไรสักอย่างที่ร้านข้างทาง ผมก็แกะห่อเสร็จก็มองหาถังขยะจะทิ้ง ไอ้คนขายเห็นผมทำท่าเหมือนกระวนกระวายก็รีบหากระถางในร้านแล้วก็ยื่นให้ผมอย่างดีเลย ผมก็ทิ้งซองลงไป ก็รู้สึกดีที่ได้ลดจำนวนขยะบนถนนที่มันสกปรกอยู่แล้ว เอ๊ะหมายความว่ามันสกปรกตั้งแต่แรกแล้วเออแต่เขาก็ยังมีจิตสำนึกไม่ทิ้งลงไปเพิ่ม เขาบอกต่อว่าแล้วตอนที่ผมกำลังงงๆว่าผมจะไปไหนต่อนะ ยืนอยู่ไม่กี่ก้าว คนขายก็เดินออกมาจากร้านพร้อมกับถังขยะ แล้วก็เดินไปที่ท่อระบายน้ำข้างทาง เทซองที่ผมเพิ่งทิ้งเมื่อกี้นะลง งามไส้เหมือนกับว่าได้ส่วนบุญไปด้วย คนต่อมา เอาไม่ใช่คนต่อมาคนเดียวกันเนี่ยแหละ เขาบอกว่าในทริปเดียวกันนี้ ที่อเมดาบัด ผมน่ะเดินข้ามสะพานแล้วก็เห็นคนกวาดถนนเก็บขยะ ผมก็คิดในใจว่าเออดีจังเลย อย่างน้อยก็มีคนใส่ใจเก็บขยะในเมืองนี้นะ แต่พอเดินเข้าไปใกล้ๆ ไอ้คนกวาดขยะก็ยกถังขยะเทลงที่แม่น้ำข้างล่าง ไม่อยากจะเชื่อเลย คนต่อมาบอกว่าผมไม่ใช่คนจีนหรืออินเดีย แต่ผมน่ะเคยไปเที่ยวทั้งสองที่มาเยอะ ตลอด ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมานี้ สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือ สัญญาประชาคมระหว่างคนกับสังคมมันต่างกันมาก ความภาคภูมิใจในชาติก็สำคัญทั้งคู่นะ แต่เรื่องความสามัคคีในชุมชนแล้วก็ความรับผิดชอบต่อเพื่อนบ้านเนี่ย ผมว่าจีนน่าจะชัดเจนกว่า ในจีนเขาจะให้ความสำคัญกับความสงบในสังคม ในขณะที่ในอินเดียนะจะเน้นความเป็นปัจเจกก็คือเน้นโดดเดี่ยวอะไรแบบนี้ เขาจะมีคำพูดกันแบบว่า อย่าเป็นคนแรกที่ทำเรื่องไม่ดีในละแวกบ้าน คำแบบนี้ผมว่ามันใช้ได้ทุกที่เลยนะ อย่าเป็นคนแรกที่ทำเรื่องไม่ดีในละแวกบ้าน เออผมรู้สึกว่าชอบประโยคนี้นะ เป็นคำสอนที่ดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็อาจจะเป็นเหมือนดาบสองคมก็ได้ ถ้าสมมติว่าในละแวกบ้านมีคนที่ไม่ดีอยู่แล้วก็แปลว่าทำได้ดีงั้น อ่ะ คนต่อมาเขาบอก ลืมเหตุผลสำคัญไปเลย มันก็คือเรื่องของวรรณะ เรื่องความสะอาดมันไม่ใช่ปัญหาของฉันหรอกนะ การรักษาความสะอาดรอบๆตัวเนี่ย มันก็เป็นหน้าที่ของพวก อ่า เขาจะบอกแนววรรณะต่ำอยู่แล้ว พวกวรรณะสูงๆนั่นแหละที่ทำให้สถานการณ์ในอินเดียเป็นแบบนี้ เพราะว่าในอินเดียพวกวรรณะสูงจะมีความคิดแบบว่าคนที่ต้องทำความสะอาดน่ะคือคนวรรณะต่ำ พวกแบบนี้มันมีเยอะจริง พวกเขาจะมีความคิดแย่ๆว่าการรักษาความสะอาดมันไม่ใช่เรื่องที่น่าทำหรือมันไม่ใช่งานที่ดูดีนะ มันก็เหมือนเป็นอาชีพช่างทำเครื่องหนังหรือว่าช่างปั้นหม้อที่ไม่ค่อยมีเกียรติในอินเดีย อย่างคำว่าชาเมอร์หรือวรรณะที่เกี่ยวข้องกับการทำงานเครื่องหนังนี่ถือเป็นคำด่าในอินเดีย พวกวรรณะสูงบางคนยังไม่อยากจะแบกซากวัวตายเลยด้วยซ้ำ ทั้งๆที่พวกเขาน่ะยกย่องว่าวัวคือแม่พระ คนต่อมาบอกจีนในเมื่อปี สองพันแปด คริสตศักราชนะ เนี่ยสกปรกมาก เขาว่าเขาคงจะรู้ปัญหาเรื่องนี้แหละก็เลยทุ่มงบทำความสะอาด สร้างความตระหนักให้กับคนในชาติเยอะมาก ก็ไม่ได้ฟันธงนะอันนี้ฟังเขามา แต่อินเดียดูเป็นวัฒนธรรมแบบปัจเจก ส่วนจีนจะออกแนวรวมกลุ่ม แต่สิ่งที่หลายๆประเทศมองว่าจีนในยุคนั้นดูสกปรกก็คือกางเกงผ่าเป้า กางเกงผ่าเป้า เพื่อนๆเคยเห็นที่เด็กจีนเดี๋ยวนี้ยังน่าจะยังมีใส่กันอยู่มั้งที่เขายังขายกันอยู่ก็คือ เป็นกางเกงแล้วก็ตรงเป้าเนี่ยอาจจะแบบว่าติดกระดุมดึงเข้าดึงออกได้เปิดให้เฉพาะทาง ตั้งแต่ตรงก้นไปจนถึงปิกาจูได้เลย ทีนี้หลายๆประเทศพอเห็นเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนจีนสกปรกจังวะ ถอดไปเลยไม่ได้เหรอ ทำไมต้องเปิดแค่ตรงนั้น คนต่อมาบอกว่าถ้าพูดถึงเรื่องอย่างห้องน้ำ ห้องน้ำจีนตอนนี้ก็ส่วนมากจะเป็นห้องน้ำแบบใหม่ มีโถสุขภัณฑ์แยกเป็นสัดเป็นส่วนแล้วไม่ใช่รวมเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าสมัยก่อนจะเป็นหลุมๆแต่ก็ยังถือว่าสะอาดอยู่นะ เอ๊ะมันสะอาดยังไง เคยเห็นในหลายๆที่ก็ดูแปลกๆ แต่เขาก็เสริมนะว่าแต่ถ้าไปห้องน้ำในเมืองเล็กๆนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ไปถึงหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านในจีนนี่ยิ่งหนักกว่าเดิมอีก มีคนมาตอบกลับว่าถ้าคิดว่าแบบนั้นแย่แล้วนะ ลองไปดูห้องน้ำสาธารณะที่อินเดียสิ ในหลายๆที่เลย ฉันตัดสินใจว่าขอฉี่ข้างถนนยังดีกว่าเข้าห้องน้ำ เพราะว่ามันสะอาดกว่ามาก ตอนที่ไปอินเดียน่ะ ได้เรียนรู้จากคนท้องถิ่นเลยนะว่าขอบทางเท้าหรือว่ารางรถไฟนี่แหละ คือส้วมแบบยองๆที่ดีที่สุดแล้ว จากหลายๆความเห็นดูเหมือนว่าอินเดียนี่มักจะถูกโจมตีเป็นหลัก ก็แน่ละ เพราะว่านี่มันเป็นโพสต์ในกระทู้ของคนจีน โพสต์โดยคนจีนด้วย อ่ะ คนต่อมาเขาบอกเคยอยู่มาทั้งสองที่ ก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในอินเดียหรอกแต่ขอพูดตามที่คิด หนึ่ง รัฐบาลอินเดียห่วยแตกแล้วก็โกงกินเกินไป สอง รัฐบาลอินเดียไม่จ้างคนกวาดถนนด้วยซ้ำ ควรจะทำนะถ้าอยากจะให้เมืองสะอาด สาม อินเดียไม่ทำอะไรเลย เรื่องสัตว์กับขยะที่มันเน่าเสียอยู่ตามท้องถนน สี่ อินเดียไม่ลงทุนเรื่องโครงสร้างพื้นฐานให้ดีพอ แล้วก็มีการรวมศูนย์น้อยกว่าด้วย บริษัทเอกชนเขายังทำเลย แต่ก็โคตรจะโกงกิน ทำแค่ผิวเผิน ห้า รัฐบาลจีนพยายามจะปลูกฝังจิตสำนึกให้คนในชาติ แต่อินเดียไม่ทำ หรืออย่างน้อยอาจจะทำฉันไม่เคยเห็น จะเห็นได้ทั่วไปว่าจีนน่ะพยายามจะมีอารยธรรมมากขึ้น เทียบกับมารยาทคนจีนเมื่อสิบปีก่อนแล้วตอนนี้ต่างกันเยอะมาก ก็คิดว่าเขาทำได้ดีเลย หก คนอินเดียชินกับมลพิษระดับนี้แล้ว ไม่แคร์เลย ไม่ใช่ประเด็นในการเลือกตั้งด้วยซ้ำ ก็คือถ้าเกิดว่าจะหาเสียงกันไม่ต้องไปหาเสียงเรื่องความสะอาดหรอกเขาไม่สนใจเรื่องนี้กันแบบนี้มั้ง อ่ะ นี่ก็คือความเห็นส่วนหนึ่งจากอีกเยอะมากครับ เกี่ยวกับเรื่องความสะอาดของจีนและอินเดียที่มีประชากรหนาแน่นเท่ากันแต่ทำไมจีนดูสะอาดกว่า ความเห็นของชาวอินเดียก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดว่าไปโพสต์คำถามอะไรแบบนี้ในกระทู้ของชาวอินเดียอาจจะคดีพลิกก็ได้ อ่ะก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ